เป็นไงคะใส่ทั้งเซตเลยนะคะใส่ทั้งหมวกและทั้งแมสนะคะเป็นลายเสือเลยนะคะใส่ให้ครบเซตเลยนะคะเพื่อการปกป้องที่ดียิ่งขึ้นสวัสดีค่ะพี่นุแม่ค้าปากแดงจากร้านกาแฟไร่กลิ่นสังนะคะวันนี้นะคะพี่นุจะมาแนะนำวิธีการทำ
สวัสดี
face shield แบบง่ายๆเลยนะคะเป็นหน้ากากนะคะพลาสติกนะคะสำหรับป้องกันเชื้อโรคหรือว่าสารคัดหลั่งต่างๆนะคะเป็นการทำแบบง่ายๆนะคะแบบง่ายๆแล้วก็ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ที่ในบ้านเราเองนะคะแทบจะไม่ต้องไปซื้อหาอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะมีอะไรก็เอามาประยุกต์ใช้ได้ค่ะเป็น
เนี่ยเลย
face shield จากถุงพลาสติกนะคะเป็นถุงใส่แกงนะคะถุงร้อนถุงเย็นที่บ้านเรามีนะคะเราก็เอามาประยุกต์ใช้ได้ซึ่งมันก็ อ่อนนุ่มนิ่มนะคะก็คือสามารถแบบยืดหยุ่นได้นะคะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะลองใส่ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะค่ะ สวมลงไปเลยค่ะสวมลงไปแบบนี้เลยนี่ค่ะเป็นไงคะก็ใช้งานได้นะคะมันก็ปกปิดได้ถึงข้างๆนี้เลยนะคะสำหรับขนาดนะคะความกว้างความยาวนะคะกว้างยาวก็แล้วแต่เลยนะคะอยากจะให้ปกปิดครอบคลุมได้ขนาดไหนอันนี้ก็ได้เลยนะคะและเราจะให้ความเพิ่มความเก๋เข้าไปอีกหน่อยก็คือใส่หมวกเข้าไปเพิ่มก็ได้นะคะเวลาเราออกไปข้างนอกนะคะนี่เป็นไงคะใส่หมวกด้วยก็ได้นะคะแล้วเราก็อย่าลืมใส่แมสเข้าไปด้วยนะคะเดี๋ยวพี่นุจะเอาแมสมาใส่คู่กันให้ดูนะคะเดี๋ยวอนามัยผ้าของพี่นุนะคะก็ลายเสือเหมือนกันนะคะใส่คู่กันไปให้กิ๊บเก๋กันไปเลยนะคะดูเป็นคอลเลกชันดีนะคะก็สำหรับวิธีการทำหน้ากากอนามัยผ้าแบบง่ายๆอันนี้นะคะพี่นุก็ได้สอนไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ไงเดี๋ยวพี่นุจะติดตัว
หรือหน้ากากสักครู่นะ นี้นะคะ
i เอาไว้ข้างบนนะคะเพื่อที่เพื่อนๆจะได้เข้าไปดูวิธีการทำหน้ากากอนามัยผ้าแบบง่ายๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวพี่นุจะลองใส่ให้ดูนะคะใส่ให้ครบเซตกันไปเลยค่ะ นี่เป็นไงคะใส่ทั้งเซตเลยนะคะทั้งหมวกและทั้งแมสนะคะเป็นลายเสือเลยนะคะใส่ให้ครบเซตเลยนะคะเพื่อการปกป้องที่ดียิ่งขึ้นนะคะเพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะแต่สำหรับข้อควรระวังนะคะสำหรับข้อควรระวังนะคะเดี๋ยวเปิดปากก่อนนะคะพูดไม่ค่อยถนัดสำหรับข้อควรระวังนะคะข้อระมัดระวังสำหรับการใส่เฟซชิลด์อันนี้นะคะยังไงเพื่อนๆต้องระวังหน่อยนะคะเวลาเดินหรือไปไหนหรืออะไรยังไงเนี่ยนะคะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นพลาสติกนะคะวิสัยทัศน์ในการมองเห็นมันอาจจะไม่ได้ดีเยี่ยมเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังซ้ายระวังขวาระวังพื้นสะดุดหรืออะไรด้วยนะคะนี่ก็ใส่กับหมวกผ้าแบบนี้ก็เก๋ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะคะยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะก่อนที่จะไปดูวิธีการทำ
ใส่ ได้ง่าย
face shield แบบง่ายๆนะคะยังไงพี่นุฝากกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามให้พี่นุด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆของพี่นุนะคะถ้ามีพี่นุอยู่ในหัวใจนะคะยังไงฝากกด subscribe ให้พี่นุด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ face shield แบบง่ายๆกันเลยนะคะไปดูกันเลยไปเลยค่ะค่ะเรามาดูวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ face shield กันเลยนะคะก็จะมีอุปกรณ์ก็จะมีแม็กนะคะมีแม็กนะคะกรรไกรค่ะกรรไกรปากกานะคะปากกาแล้วก็ไม้บรรทัดนะคะไม้บรรทัดแล้วก็วัสดุนะคะวัสดุที่ใช้ในการทำก็จะมีเป็นถุงพลาสติกนะคะแบบนี้นะคะหรือว่าเป็นพลาสติกอะไรก็ได้พลาสติกใสที่สะอาดสะอาดหน่อยนะคะเป็นแผ่นอันนี้นะคะแผ่นเหมือนแผ่นฟองน้ำนะคะที่มันอัดแข็งหน่อยค่ะพี่นุ้ยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเป็นแผ่นอะไรอะเนาะเรียกไม่ถูกอะค่ะมันเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้อะค่ะไม่จริงๆพี่นุ้ยว่าใช้เป็นกระดาษแข็งก็ได้กระดาษปอนด์นะคะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเอามาประยุกต์ใช้นะคะแล้วก็จะมีเป็นยางยืดนะคะยางยืดอาจจะเป็นเส้นใหญ่หรือว่าเป็นเส้นเล็กแบบนี้ก็ได้นะคะลวดนะคะลวดเส้นเล็กนะคะเป็นลวดเส้นเล็กแบบนี้ก็กาวสองหน้านะคะกาวสองหน้า
พลาสติก แล้วก็จะมี แล้วก็ นี้หรือ จะมี
แล้วก็เป็นพวกเทปกาวต่างๆนะคะแล้วก็คือพอดีว่าที่บ้านพี่นุมีเป็นเทปพันสายไฟนะเอามาใช้ได้เหมือนกันหรือเพื่อนๆจะมีเป็นเทปกาวแบบนี้ค่ะเทปกาวสีๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเพื่อเราจะได้มาตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะได้เหมือนกันนะคะ
คือพอดีว่าที่บ้าน
โอเคเดี๋ยว เราไปดูวิธีการทำเฟซชิลกันเลยค่ะก็เริ่มจากถุงพลาสติกนะคะถุงพลาสติกอันนี้จะเป็นถุงพลาสติกใหม่เลยนะคะถุงพลาสติกใหม่ๆก็ขีด12นิ้วตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราตัดส่วนเกินออกไปเลยนะคะ อันนี้เราก็ตัดออกนะคะ ค่ะเมื่อเราตัดด้านข้างทั้งสองด้านออกนะคะเราก็จะได้เป็นแผ่นพลาสติก2แผ่นนะคะได้เป็น2แผ่นแบบนี้เลยนะคะซึ่งเราก็สามารถนำมาทำเป็น face shield ได้2ชิ้นเลยนะคะค่ะอันนี้พลาสติกก็เอาเก็บเอาไว้ก่อนนะคะจากนั้นค่ะทีนี้เราก็จะมาตัดแผ่นฟองน้ำอันนี้กันความกว้างที่ 1นิ้วความยาวที่12นิ้วนะคะเราก็วัดไปนะคะวัดไปที่12นิ้วนะคะ12นิ้วกับไม้บรรทัดนี้เลยนะคะก็คือนี่ได้มาแล้ว
พี่นุต้องการนะคะแผ่นฟองน้ำ
เราก็ตัดเลยนะคะตัดเลยชับๆนะคะตัดไปเลย ก็ได้แล้วแผ่นฟองน้ำที่ขนาดความกว้าง1นิ้วความยาว12นิ้วนะคะแผ่นพลาสติกมานะคะมาวางนะคะ
เราก็ได้ เราก็นำ ค่ะ
ความยาวอันนี้จะ12นิ้วนะคะยาวนี้12นิ้วนะคะส่วนด้านนี้จะเป็นด้าน10นิ้วนะคะ 10นะคะเราก็เอากาว2หน้านะคะติดลงไปนะคะแปะกาว2หน้าไม่ต้องใช้แบบติดยาวเลยก็ได้นะคะพี่นุว่ามันเปลืองนะคะใช้ตัดเอาติดเป็นช่วงๆก็พอนะคะพี่นุจะติดแค่3จุดนะคะ
จากนั้นนิ้ว
จุดตรงกลางนะคะแล้วก็ตรงริมทั้งสองข้างนะคะ ติด3จุดพอค่ะ จะได้ประหยัดไปอีกนะคะประหยัดไปอีกนะคะแกะก็แกะ แผ่นกระดาษออกนะคะ แล้วก็เอาวางไว้อย่างนี้นะคะวางหงายอย่างนี้แล้วก็เอาพลาสติกมาวางลงนะคะรีดให้เรียบนะคะ
แล้วก็
จึ๊บนี่ก็ได้แล้วนะคะเราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้ว
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งชายด้านล่างนะคะคือเราจำเป็นที่จะต้องตกแต่งนะคะชายด้านล่างเพราะเนื่องจากว่าถุงพลาสติกนะคะมันบางนะคะแล้วมันก็อ่อนไหวพลิ้วไหวมากนะคะเราจึงจำเป็นที่จะต้องติดเทปกาวแล้วก็ใส่ลวดลงไปนะคะเพื่อให้มันมีความหนักนะคะเพื่อให้มันถ่วงแล้วก็มันก็จะได้เป็นรูปเป็นร่างเป็นทรงไม่แบบไม่ปลิวไปปลิวมานะคะแล้วตอนนี้พี่นุว่าจะใช้เป็นเทปกาวเทปพันสายไฟตัวนี้นะคะในการตกแต่งนะคะจะใช้เทปพันเทปออกมาอย่างนี้นะคะแล้วก็หงายด้านที่เป็นกาวขึ้นนะคะแล้วพี่นุก็จะใช้คลิปนะคะล็อกเอาไว้ตรงนี้ปุ๊บไม่ให้มันกลิ้งมานะคะแล้วพี่นุก็จะเอาปลายถุงนะคะปลายถุงพลาสติกนะคะเอามาติดบนสกอตเทปนะคะแต่ว่าเราจะติดไปแค่ครึ่งเดียวนะคะครึ่งหนึ่งของสกอตเทปนะคะเพราะเดี๋ยวต้องพับเข้ามาอีกนะคะก็เอาวางลงไปที่ครึ่งหนึ่งนะคะ
จะดึงสกอตไฟอันนี้
ครึ่งนึงเนี่ยค่ะเอาปลายของพลาสติกนะคะวางไปที่ครึ่งหนึ่งของสกอตเทปนะคะประมาณครึ่งหนึ่งของสกอตเทปนะคะพี่นุจะเอาลวดมาวางนะคะสำหรับลวดนะคะความยาวของลวดนี่ก็คือ12นิ้วนะคะไปตรงกลางของสกอตเทปเลยนะคะเอาวางลงไปเลย
จากนั้นนะคะ นี่นะคะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่นุให้ดูนะคะแบบไหน นี่ เราก็เอาลวดไปวางอย่างนี้ค่ะลวดไปวางตรงกลางนะคะ ประมาณตรงกลางนะคะ เอาลวดไปวางตรงกลาง จากนั้นนะคะ เราก็พับสกอตเทปขึ้นมานะคะ เดี๋ยวตัดก่อนก็ได้ค่ะ ตัดสกอตเทปออกก่อนนะคะ จะได้ง่ายต่อการพับนะคะปึ๊บ พับสกอตเทปเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะพับสกอตเทปปิดลวดไปเลยนะคะ แล้วก็รูดให้มันเรียบนะคะ นี่มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ลวดก็จะอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็จะดัดสามารถดัดได้นะคะ
แล้ว เส้นลวดก็
ดัดได้ตกแต่งขอบด้านข้างนะคะ
เราก็จะตก
ตรงที่เราติดสกอตเทปมาเกินนะคะ ทั้งสองข้างเลยเนี่ยค่ะกันนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ เราก็จะเอา ด้านที่เป็นแผ่นพลาสติกนะคะ เราจะเรียกว่าด้านนอกนะคะ ด้านที่มีแผ่นพลาสติกอย่างนี้นะคะ เราจะเรียกด้านนอก ส่วนด้านนี้นะคะ เราจะเรียกด้านในคือด้านที่ไม่มีถุงพลาสติกนะคะ เราก็จะเอาด้านนอก หงายขึ้นนะคะจากนั้นนะคะพี่นุก็จะใช้สกอตเทปนะคะ แปะตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ ก็เอาสกอตเทปนะคะ วางให้ตรงกับแนวขอบนี้เลยนะคะ แนวขอบนี้เลยนะคะ วางลงไปเลยค่ะ แปะลงไปเลยค่ะ ปึ๊บแปะลงไปเลยค่ะ นี่สกอตเทปก่อนนะคะ
ตัดค่ะ
ตัดก่อนเพื่อความง่ายและสะดวกในการทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ตัดสกอตเทปแล้วก็หงายเอาด้านในขึ้นนะคะ เอาด้านในขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับสกอตเทปไปนะคะ พับสกอตเทปแปะทับไปเลย นะคะ พับสกอตเทปแปะทับไป นี่สิ่งที่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะสกอตเทปแปะแบบนี้ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้มองไม่เห็นแผ่นสีชมพูแล้วนะคะ อันนี้คือด้านนอกแล้วนะคะ อันนี้ด้านนอก อันนี้จะเป็นด้านในนะคะ อันนี้เป็นด้านในสกอตเทปที่เกินมาสองข้างเลยนะคะ
แต่งนะคะ
จากนั้นต้องตัดออกนะคะ ตัดออก นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดยางยืดกันนะคะสำหรับยางยืดนี้นะคะ ความยาวของยางยืดจะอยู่ที่10 นิ้วนะคะ พี่นุตัดมาเรียบร้อยเราก็เอายางยืดวางไปที่ด้านในนะคะ วางไปที่ด้านในนะคะ แล้วใช้แม็กหนีบเลยนะคะ วางเข้าไปประมาณสักครึ่งนิ้วก็พอนะคะ แล้วก็ใช้แม็กหนีบ 2 ครั้งเลยค่ะ
ใช้ไหมค่ะ
เพื่อความแน่นหนานะคะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ เอายางยืดวางเข้าไปประมาณสักครึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็หนีบแม็กเลยค่ะหนีบแม็ก2 ครั้งเลยค่ะ เพื่อความแน่นหนานะคะชึบ ชึบหนีบแม็กนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาตกแต่งเพื่อความสวยงามเพราะมันมีรอยแม็กอยู่ใช่ไหมคะมีรอยแม็กอยู่
ได้นะคะ
เราก็ใช้สกอตเทปนะคะ สีเหลืองอันเดิมนะคะ ตัดออกมานะคะ ตัดออกมาความกว้างสักประมาณสักครึ่งนิ้วแหละ2 อัน นี่นะคะ ตัดสกอตเทปออกมา2 อันนะคะก็แปะสกอตเทปปิดรอยแม็กไปเลยนะคะ
แต่งนะคะความยาวสัก
แปะสกอตเทปปิดรอยแม็กไปเลยแบบนี้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แปะปิดรอยแม็กชึบ สองด้านเลยนะคะ แล้วก็แปะอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ไม่เห็นรอยแม็กแล้วนะคะ ไม่เห็นรอยแม็กแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ face shield แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะใส่ให้ face shield แบบง่ายๆนะคะทำง่ายๆมากๆเลยนะคะ
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ดูนะ
จากถุงพลาสติกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันดูนะนี่มันดีงามมากๆเลยนะคะ
นะคะ
ที่พี่นุ้ยใส่ลวดไว้ตรงนี้เนี่ยนะคะ มันก็สามารถช่วยให้เราดัดได้นะคะ ดัดให้โค้งเหมาะสมกับการใช้งานนะคะ แล้วก็ มันก็กระชับหัวดีนะคะ แล้วก็ปกปิดได้นะคะ ปกปิดด้านข้างได้นะคะ แล้วก็ปิดมาถึงข้างล่างนี้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆอยากจะให้ความกว้างความยาวเท่าไหร่ก็อันนี้ก็แล้วนะคะทุกครั้งนะคะ
ง่ายแต่
ทั้งก่อนและหลังใช้ face shield นะคะ เพื่อนๆควรที่จะใช้แอลกอฮอล์นะคะ
ที่จะใช้
ชุบสำลีแล้วก็เช็ดทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อนะคะ เพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจยิ่งขึ้นในการใช้ face shield นะคะ แล้วก็ควรที่จะใส่หน้ากากอนามัยควบคู่กันไปด้วยนะคะ เวลาที่เราออกไปนอกบ้านนะคะยังไงพี่นุ๊กฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ มันก็ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยากใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะคะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อให้มันเปลืองเงินนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่นุ๊กคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บุยบุยค่ะ บ๊ายบายค่ะ แค่นี้